สวัสดีครับ มื้อนี้พามาตามแนวทางพ่อรีเลขตำลาวพ่อรีนะครับ เข้ามาแล้วสี่งวดซ้อนนะครับ งวดนี้งวดที่ 5 ลองมาติดตามว่าพ่อรีจะให้เข้าอีกบ่นะครับ สถิติมาดีๆ พี่น้องนะครับ บ่ควรพลาด ลองไปติดตามกันเลยครับ สวัสดีครับพ่อรีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวบ่แจ้งมันสิหน้าดำปื้อ
<laughs> ว้ย ผัวลอยๆ ถ่ายมันลอยๆ เลยแม่ตุ้ยนะครับ
แจ้ง
โอ้ มาบอกเป็นแต่เสียดายเจ้าของอยู่
บ่ คันนั่นบ่ได้มันก็มืดอึมครึมแล้ว
นะครับ ช่องใหม่ต้องสิล่ะพี่น้องเอ้ยนะครับ หัดใหม่นะครับ สนิทเก่งเนาะ แต่ว่ายอดกับท่านพ่อพันนะครับ ชั่วโมงกับท่านใดนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่ตุ้ยเด้อนะครับ ช่องแม่ตุ้ยรวยรายวันเด้อนะครับ เป็นช่องน้องใหม่ ตามเลขพ่อรีให้หลายอย่างนะครับ ทั้งเลขฮานอย เลขลาว เลขไทยเนาะนะครับ ก็เป็นช่องน้องใหม่นะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ วันนี้จะมาโชว์ผลงานเลขลาวของพ่อรีวันนี้
ครับ ผลงานของวันศุกร์ที่ 23 ที่ผ่านมา
วันศุกร์เนาะนะครับ โชว์กันเลยนะครับ
วันศุกร์ที่ 23 ที่ผ่านมา
เอาลงยังไงพ่อรี แม่ตุ้ยก็บอกกับของนะครับ
เขาถึงเด่นให้ไปกับเขาครับ
เด่น 52 แหมจับคู่กันเขาเลยตัวเดียวพ่อรี
ครับ
นะครับ เลขเขา 25 เด้อนะครับ เบิ่งในชุดหกตัวพ่อรีนะครับ มี 325 896 นะครับ ตัวเพิ่นจับให้รู้สึกว่าจะเข้า 25 นะพ่อรีเนาะ
ครับ ครับ
เอาตัวนั้นมาเบิ่งนะพ่อรี ตัวที่เฮาเฮ็ดเหมือน
96 โอ้ย อย่ามันเข้าสองอย่างเนาะ ตั้งแต่ 96 เป็น 97
พ่อรีกำลังหานะครับ ที่เฮ็ดให้งวดก่อนเนาะ
ครับ
ที่พ่อรีจับคู่ให้นะครับ
มันมีสายทางพุ่นเด้
เสียงทางไหนเนาะ มันมีได้ทางเลย อ่ะ เบียกไม่ตุ้ย เอาโชว์เลยพ่อรีนะครับ หาพอแล้ว
อ๋อ ครับ ครับ
เออ นะครับ
เกิดใหม่จ้ะ
ตามนี้เด้อนะครับ เห็นปะ เข้านะครับ เลขเด่นล่างพร้อมเนาะพ่อรีเนาะ ตรงจุดพร้อมเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ
เข้า 52 25 นะครับ เลขเด่น 5 กับ 2 เข้าคือกันนะครับ เห็นปะครับ ถือว่าสุดยอดนะผลงานพ่อรีนะครับ
ครับ อันนี้เป็นหาอันหาให้ตรงกันอยู่เนาะครับเนาะ
เอานะครับ เบิ่งชัดเจนเนาะนะครับ ถือว่าผลงานดีนะครับ รู้สึกว่าเข้าจักงวดแล้วพ่อรี สี่งวดบ่
สี่งวด นี่งวดที่ 5 ครับ
ให้เข้างวดนี้คือเป็นงวด 5
ครับ ครับ
ลาวเข้าสี่งวดซ้อนแล้วเด้อนะครับ
ลาวพัฒนานี่คิดว่าสิพยายามให้มันเข้าดีคือจั่งอัน
ฮานอย
ฮานอยครับ
เนาะ
ฮานอยมันเข้าดี
เอฟซีสิบ่ได้ยกช่องเลยเด้อ
เอฟซีให้เตรียมรอรับเต็มๆ หมด
นะครับ แต่เบิ่งไว้พิจารณาเนาะ งวด 5 เข้าบ่นะครับ
ครับ
พ่อรีก็สิเอาตัวเด่นออกมาให้แล้วก็สิวงให้พร้อม
ก็บ่ฮู้ดอกว่ามันสิออกอีหยัง แต่ว่าเฮาก็เฮ็ดไปตามที่ว่าเฮามั่นใจในการที่เฮาค้นหา ครับ คิดว่าสิได้เท่านี้เปอร์เซ็นต์ล่ะ ว่าซั่น ก็เลยเว้าได้จักหน่อย
ครับ
อันที่ถ่ายที่แรกไปใส่บ่ ก็เอามาต่อเอาเนาะ
นั่นเลย
อันนั้นถ่ายที่แรกเปิดขึ้นว่าหามันเป็นใหม่เลย เป็นเริ่มใหม่
ต่อตัวเจ้า นะครับ
แล้วเดี๋ยวเอาไปใส่มันเปิดขึ้นมันเป็นหน้าใหม่ เป็นเริ่มใหม่นะ
เอาละ อย่าพาเอาสู่อันนั้น
ต่อเอา
มันเข้าได้นั่นเบิดแล้วคุณตุ้ย
เอาเว้าเล่น
เอานะครับ ก็ธรรมดาเนาะ ช่องใหม่นะครับ ก็ถ้าเราเข้าใจเนาะ วิธีการนะครับ วิธีการสิเฮ็ดจังใด สิเฮ็ดแบบใดมันเข้านะครับ แม่ตุ้ยเราก็ช่องน้องๆใหม่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่ตุ้ยเด้อนะครับ ช่องแม่ตุ้ยรวยรายวันนะครับ บางคนก็ยังหาทันพ้อนะครับ
ว่ายามใดสิพ้อ
เออ
มื้อใดก็หาทันพ้อ
เออ นะครับ ก็พยายามหามันพ้อเด้อนะครับ หาพ้อก็รอต่อไป หามันพ้อให้ได้นะครับ
แม่บ้านอยากหน้าโหลจักหน่อยอยู่
ครับ ลาวพ่อรีนี่มาแรงนะครับ เดี๋ยวนี้เขา 4 งวดซ้อนแล้วนะครับ ย้อนเบิ่งได้เนาะพ่อรีเนาะ
ครับ ย้อนเบิ่งได้เลยครับ
ไอ้ทางช่องหมอรวยไปเห็นกับไปย้อนเบิ่งช่องหมอรวยปันโชคนะครับ แม่ตุ้ยรวยรายวัน
บ่แม่นเว้าเล่นเว้าเพิ่มมาซื่อๆเด้ มีอีหลีครับ
มีอีหลีกันนะครับ
ย้อนไปเบิ่งได้ครับ
ก็สิพยายามเฮ็ดให้มันน้อยลงนะครับ ให้หลายตัวก็สิวงให้ตัวเด่น
ครับ
ให้มีตัวพี่น้องมักก็ต้องเรียกเอา ให้บ่มีตัวก็เรียกนำพ่อรีที่วงให้
บ่ฮู้ว่าตัวใดมันสิออกเนาะ มันเป็นตาออก เขาก็เลยมาลงให้เบิ่ง แต่ก็คิดว่าบ่หลายดอก สิเบิ่งตัวเด่นไปให้ว่า
ครับ
มันสิเป็นไปได้นะครับ
ตัวใดเป็นตาได้เป็นตาออกเนาะ
แล้วก็สิวงไว้ให้ ครับ
อ่ะ พ่อรีโชว์เลยครับมัน
ของวันที่ 26 ครับ จันทร์ที่ 10
นะครับ
มาแล้วครับ วันจันทร์ที่ 26 หาเลขยามมื้อเช้า เอาเงินยามมื้อแลงครับ
ครับ มีชุดนะครับ 103 674 นะครับ แล้วก็เด่น 10 เนาะ ชุดเบิ้ลนี่มี 00 66 99 เด้อนะครับ ตามนี้นะครับ อันนี้เป็นชุดเต็มพอดีเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งชุดตัดเพิ่นบัดนี้นะครับ ชุดตัดชุดคัดมาให้นะครับ ให้พี่ให้น้อง เอาพอดีโชว์เลยครับ ชุดนั้นนะครับ มีตุ้ยเบิ่งหน้าจอนะครับว่า
ครับเด้อ
ได้ตำแหน่งของบ่ นะครับ บอกให้เบิ่งแล้วไปเตะซ้ำ <laughs> นะครับ เอานะครับ ตามนี้นะครับ
ได้
อ้าวนะครับ บนนี่เพิ่นให้มา 16 09 01 37 นะครับ ส่วนล่างนี่เพิ่นให้มา 04 41 06 นะครับ แยกบนแยกล่างชัดเจนนะพอลี่เนาะ
ครับผมครับ
แต่ว่าพี่น้องมักเอาชุดล่างซื้อบนก็ได้คือกันนะครับ
ครับ
ชุดบนก็มาซื้อล่างได้คือกัน แต่ว่านี่คือว่าเด่นตามที่พอลี่เบิ่งแล้วนะ มันอาจจะเป็นไปได้เนาะพอลี่เนาะ
ครับ
ตามนี้เด้อนะครับนี่ชัดเจนเนาะ
เลขเบิ้ลนี่ว่า 6 กับ 9 มันตัวเดียวกัน ก็เลยเอามาให้ ปกตินี่สิเอามาแค่สองคู่เท่านั้นครับ
มี 00 66 99 ตามนี้เนาะพอลี่เนาะ
ครับ ครับ
ครับ ผลงานดี ผลงานมาแรงนะครับ อ้าวนะครับ พี่น้อง ไอ้เห็นส้นซ่านส้นซ่านก็ให้อภัยกันหน่อยเด้อพี่น้องนะครับ ช่องเฮาเฮ็ดแบบบ้านๆนะนะ
ครับ
บ่ได้เฮ็ด
มื้อนี้ก็มีบุญพร้อมตั้งหาก
เออ นะครับ บ่ได้เฮ็ดแบบเป็น แบบอาจสิบ่ดูดีคือเขานะ
ครับ
ถ้าเฮานี่เฮ็ดแบบบ้านๆ เฮ็ดถ่ายกันแบบ
เอา
พี่คือน้องนะ
ครับ
นะครับ ไอ้โซเลจังหน่อย
เอาแบบบ้านๆ นี่ล่ะ ว่าแต่เลขเฮามันเข้า
แม่นจ้ะ
ใช้ได้
อย่าซีเรียสหลายเนาะ
บ่ต้องเอา
ขึ้นอยู่กับเลข
บ่ต้องเอาหม่องโกโก้งามๆ ปานใดดอกมา เอาหม่องเลขเข้านี่ดีกว่า
แม่นครับนะครับ เอฟซีเพิ่นก็คือว่าล่ะเนาะ มันก็หลายจิตหลายใจ ครับ บางคนเพิ่นก็เคยเบิ่งแต่เขาเจ้าเฮ็ดคือเบิ่งง่ายแท้ <laughs> หมอรวยกับแม่ตุ้ยนี่คือเฮ็ดสดทันเลย
เอาหม่อง เอาคิดว่าเอาหม่องเลขเข้าเลยครับเด้อ มันอาจสิ
หรือเบิ่งคนเป็นบันเทิงก็ได้เนาะ วาลีเนาะ
ครับ
เบิ่งเป็นบันเทิงก็ได้นะครับ ก็อย่าไปซีเรียสหลายเนาะนะครับ
เพื่อเป็นธรรมชาติไป
ติชมก็พอดีพองามเนาะนะครับ ติชมเกินไปหลายก็บ่ดีนะครับ ทางช่องก็อยากเบิ่งกำลังใจ ครับ เนาะนะครับ ช่องใหม่อยู่ เฮาติหลายก็บ่ดีนะครับ
คันติว่าผู้ให้รับได้อยู่
เด้
คันติไปทั่วหลายก็รับบ่ค่อยได้
ครับผม
ติผู้ให้ติมาโลด
ผลงานดี ผลงานดี พอลี่ว่าสิเฮ็ดมันได้คือฮานอยเลยแม่นบ่พอลี่
ครับ ว่าสิเฮ็ดให้มันได้คือฮานอย ฮานอยนี่สิผิดน้อยที่สุดเด้ เดือนหนึ่ง คิดว่าลาวพัฒนานี่สิให้ผิดน้อยคือกัน ให้ไปนำกันคู่กันเลยกับไอ้ฮานอย ระหว่างลาวพัฒนากับฮานอย
ครับผม ถือว่าเลขบ่หลายตัวเลขพอลี่เนาะ
ครับ ครับ
วงให้พร้อมนะครับ เด่นให้พร้อมนะครับ ให้พี่ดอยพี่น้องเนี่ยฝันแบบใดนะครับ มีในชุดที่เพิ่นเอามาเนี่ย ชุดเต็มเนี่ยก็เรียกเอา
ครับ
ให้บ่มีฝันบ่มีหยังเกี่ยวข้องก็เอาตัววงเนาะพอลี่เนาะ
คิดว่ามันอยู่ในใจเฮาก็มีตัวหนึ่งอยู่ว่าซั่น เอาอยู่นี่ไปจับก็ได้ หามัน
หรือจับชุดหกตัวเพิ่นก็ได้นะครับ
ครับ ครับ
จับแบบใดก็ได้นะครับ จับดีมีสิทธิ์ได้ฮอดสี่ตัวนะครับ
ครับ
แล้วเขาคักได้เลยพอลี่นะครับ เอาโชว์เลยพอลี่ โชว์อีกครั้งหนึ่งครับตัวนี้ครับ
ครับ
ตามนี้นะครับ
เห็นชัดบ่คุณตุ้ย
นะครับ เบิ่งเอานะครับ เป็นตุ้ยนะครับ
คันว่าอยู่เห็นอยู่นั่นชัดที่เหลียวเบิ่งแต่หน้าเฮาคักเลย
ลงอีกจักหน่อย
นะ เห็นบ่ ตัวสุดท้ายก็ได้ไปจับ
แน่ เดี๋ยวมาอีกแล้ว
บ่ มันสูง บ่เห็นหม่องหัวมัน
เพิ่นยัง
บ่ดีละ
นั่งอยู่กับผัวปานใดก็เขิน จักเป็นจังได๋
เออ เอาสำหรับโลกเรื่องเฮาครับ ว่าม่วนหัวม่วนเนาะ อย่าซีเรียสเด้อพี่น้องนะครับ เอาขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามเราชมเด้อนะครับ ถ่ายแบบบ้านๆนะครับ ก็สิเป็นจังซี่ล่ะนะครับ อย่าไปถือสานะครับ นะ เฮาเฮ็ดกันแบบบ้านๆ เฮ็ดแบบเบิ่งง่าย แบบตลกตะลี่ไปซั่นเนาะ อย่าซีเรียส
เฮารอให้เลขเข้าครับ
<laughs> โชคๆ กันหมานครับ สวัสดีครับ